ฟัง จำไม่ได้เลย จับไว้
มีร้านเสริมสวยเดียวนี่ล่ะ ให้
ราตรีบาร์เบอร์
อ่า ให้อันลูกค้าได้ถือถ้วยย้อมผม
<laughs>
มีร้านเดียวนี่ล่ะ
บอกว่าฟังความขอหัวพร้อมหมดเลย
ทั้งตีหัว
<laughs> บอกว่าฟังความขอหัวพร้อม
แต่ว่าเฮ็ดฟรี
พี่เนาะบ่ได้เสียค่าเนาะ
เฮ็ดหยังลูกค้าก็ได้
อิหยังก็
เฮ็ดหยังลูกค้าก็ได้ซั่น
สิเฮ็ดหยังสิเฮ็ดหยังคอย อืม
บ่เจ้านี่
อืม อ่าเพราะว่าตัดฟรีเด้
ทั้งเคาะหัวทั้งลูบหัวทั้ง มาปีเอาโลด เฒ่าก็บ่ยอมเฒ่า คนหกสิบเจ็ดสิบก็ยัง
นี่ก็ที่ย้อนแก้วคุณเอ้ย
ยอมคือเก่า
ย้อมผมเขาเป็นบ่าวพ่อบ่ขึ้นอยู่เด้อล่ะหนุ่ม บ่ยอมว่าผู้เฒ่าอั่น
ห้อยละหาดแล้วเด้
หกสิบกว่าเนาะ